ช่วงนี้ ตามพื้น ตามถนนนี่ จะมี ใบไม้เนี่ยเกลื่อนเยอะเลยนะ ใบไม้พวกนี้มาจากไหนนะมันก็มาจากต้นไม้นั่นแหละ ปกติ ถ้าเป็นหน้าฝนเนี่ย ต้นไม้ที่ ร่วงหรือเกลื่อนตามพื้นเนี่ยมีน้อยนะ แต่นี่เป็นช่วงหน้าแล้ง หน้าแล้งก็หมายความว่า ฝนมีน้อยลงหรือไม่มีเลย ตามพื้นดินก็ เริ่มแห้ง น้ำเนี่ยนะมันสำคัญกับต้นไม้ ต้นไม้นี่อยู่ได้ก็เพราะน้ำ พอน้ำ เริ่มลดน้อยถอยลง เกิดความแห้งแล้ง ต้นไม้นี่ก็จำเป็นต้อง ทิ้งใบส่วนหนึ่ง ปกติต้นไม้นี่ก็หวงแหน ใบไม้นะ เพราะว่าใบไม้นี่สำคัญนะต่อการ สังเคราะห์อาหาร แต่เมื่อ น้ำมีน้อยลง ต้นไม้ก็จำเป็นที่จะต้อง ทิ้ง บางสิ่งบางอย่างที่สำคัญ ออกไปจำนวนหนึ่งนะ เพื่อให้ สามารถอยู่ได้ ตลอด ฤดูหนาวฤดูแล้ง แม้ก็จะรัก หวงแหนใบไม้ไงก็จำต้องยอมปล่อยทิ้งลงไป อันนี้เขากำลังสอนธรรมให้กับเรานะ กำลังสอนธรรมให้กับเรา ว่าบางครั้งชีวิตของคนเรา บางสิ่งบางอย่างก็อาจจะลดน้อยถอยลง หรือฝืดเคือง ถึงตอนนั้นเนี่ย เราก็จำเป็นต้องละทิ้งบางสิ่ง บางอย่าง ที่อาจจะเคยชอบ หรืออาจจะเคยใช้อยู่เป็นประจำ อย่างเช่น บางคนเนี่ย เคยมีเงินมีทอง แต่ตอนนี้รายได้มันก็ร่อยหรอ มีเงินน้อยลง เมื่อมีเงินน้อยลงก็ต้องยอมนะที่จะต้องละทิ้ง บางสิ่งบางอย่าง ที่เคยทำเคยชอบเช่นอาจจะเคย ชอบไปกินอาหารนอกบ้าน หรือว่าไปเที่ยวต่างประเทศ เมื่อเงินมีน้อยลงนะก็ต้องยอมลดยอมละ นะ ความสุข หรือความบันเทิงเหล่านี้ ลงไปบ้าง ถ้าไม่ทำอย่างนั้นเนี่ยก็จะแย่ ไม่ใช่เฉพาะกิจกรรมบางอย่างหรือว่าสิ่งเสพบางอย่างที่ อาจต้องลดละลงนะ แม้แต่ ความสะดวกสบายที่เคยมี ก็ต้องลดละบ้าง แต่ก่อนอาจจะไปไหนมาไหนก็ นั่งแท็กซี่ นะ หรือว่า ขับรถ แต่ตอนนี้เงินทองร่อยหรอก็ต้องขายรถ นั่งรถเมล์ หรือว่าเดินให้มากขึ้น บางครั้งเนี่ย อาจจะไม่ใช่ว่า มีเงินน้อยลงแต่ว่า อาจจะเกิดเจ็บป่วยขึ้นมา มีความจำเป็นต้องใช้เงินในการรักษา แต่ว่าเงินก็มีจำกัด เพราะนั้นเนี่ยบางทีก็ต้องยอมนะ ขายรถ หรือว่าขาย บางสิ่งบางอย่างที่เราเคยรัก นะ บางคนอาจจะมีพระเครื่องเยอะ นะ แต่ก็จำต้องปล่อยออกไป เพื่อได้มีเงินมาช่วยในการรักษาพยาบาลตัวเอง ถ้าไม่ยอมปล่อยนะหรือว่ายังหวงแหนนะ อันนี้ก็เกิดโทษขึ้นมาได้ แต่คนจำนวนไม่น้อยนี่ก็ ยังมีความหวงความแหนนะ หวงแหนรถหวงแหนพระเครื่องหวงแหนหลายสิ่งหลายอย่าง แบบนี้ก็คงจะผ่านพ้นวิกฤตได้ยาก บางช่วงบางคราวเนี่ยวิกฤตเศรษฐกิจมันก็มาเยือนนะ หุ้นก็ตก นะ แต่บางคนเนี่ยนะก็ยังหวงแหนหุ้นเอาไว้ไม่ยอมปล่อย ทั้งที่มันมีแต่จะ ลดราคาก็ต่ำลงไปเรื่อยๆนะ ยังกอดเอาไว้ แต่ถ้าปล่อยตั้งแต่ตอนนี้ยอมขายแม้จะได้เงินน้อย แต่ก็ ดีกว่าปล่อยให้หุ้นเป็นขยะ นะ คนเราจะคิดแต่จะมี ได้สะสมอย่างนี้ไม่พอนะมันต้องคิดถึงการ ลดการละการปล่อยการวางด้วยโดยเฉพาะในยามที่ เกิดความไม่ปกติขึ้นมา ที่จริงเนี่ยมันมีสิ่งหนึ่งนะที่ เราจะมีน้อยลงไปเรื่อยๆไม่ใช่เงินทองนะเงินทองนี่มันมีบางช่วงเราก็ได้มากแต่บางช่วงเราก็มีน้อย มันไม่แน่นอน แต่สิ่งที่แน่นอนคือว่าเวลาของเราในโลกนี้ มันก็เหลือน้อยลงไปเรื่อยๆนะ เมื่อเวลาเหลือน้อยลงนะก็ต้อง นะรู้จักลดรู้จักละรู้จักปล่อยรู้จักวางบางสิ่งบางอย่าง โดยเพราะสิ่งที่มันเคย กินเวลาของเราไป การเที่ยวการเล่นการสนุกสนาน นะหรือว่าการ เล่นเกม ไอ้พวกนี้นี่ มันก็อาจจะเคยทำให้ชีวิตเราเนี่ยมีชีวิตชีวาขึ้นมา มีความกระชุ่มกระชวย แต่ว่าพอถึงเวลาที่เรา ตระหนักว่าเวลาของเราในโลกนี้เหลือน้อยลง เราควรจะเอาเวลาที่มีอยู่เนี่ย ไปทำสิ่งที่มีค่ามากกว่า นะ อะไรที่ไม่จำเป็น ก็ต้องปล่อยต้องวาง มันไม่ใช่เพราะกิจกรรมนะที่มันใช้เวลาจากเราไป บางอย่างนี่มัน สร้างภาระกับจิตใจก็ต้องปล่อยต้องวางด้วย เช่นเงินทองนะ มีอาม่าคนหนึ่งนะ แกก็มีฐานะดีนะ คนก็มากู้หนี้ยืมสินจากแกเยอะ เมื่อถึงเวลาที่พบว่าตัวเองเนี่ยป่วยแล้วก็อยู่ในระยะท้ายนี่ สิ่งที่แกทำก็คือว่าไม่ใช่แค่จัดการทรัพย์สินเงินทอง ให้เป็นมรดกกับลูกหลานทำพินัยกรรม แต่ก็ยังไป บอกลูกหนี้ทั้งหลายว่าเนี่ย ฉัน สละละไม่เอาละ นะยกหนี้ให้เลย บอกลูกหนี้ทุกคนเลยฉันยกหนี้ให้เลย ไม่เอาละ นะ นี่เราเป็นการปล่อยการวางเนี่ยเหมือนกับ <coughs> ต้นไม้เนี่ยที่พอมันเข้าหน้าแล้ง รู้แล้วก็ต้องทิ้งใบแล้ว ทิ้งใบลงไปเรื่อยๆ แต่ต้นไม้นี่ทิ้งใบเพื่อจะได้อยู่รอดนะ เมื่อฤดูหนาวผ่านไปเมื่อฤดูแล้งสิ้นสุด แต่ว่าบางครั้งเนี่ย เรานี่ อาจจะไม่รอดแล้ว นะ หรือไม่ก็ต้องไปเดินทางไปสู่ปรโลก เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ที่มีอยู่อะไรบางอย่างที่มันเป็นเครื่องกดท่วงหน่วงทับก็ต้องปล่อย นะทรัพย์สินเงินทอง นะที่มันเคยเป็น ภาระหรือพันธะของใจก็รู้จักปล่อย อาจจะปล่อยที่ใจนะ ปล่อยที่ใจเป็นเบื้องต้น เรื่องความเจ็บช้ำน้ำใจความโกรธแค้น นะ ความอาฆาตพยาบาท ความโกรธเคืองก็ต้องปล่อยเหมือนกัน เพราะไม่งั้นเนี่ยมันทำให้การเดินทางไปสู่ปรโลกนี้ มันจะไม่ราบรื่นนะ เผลอๆแทนที่จะไปสุคติกลับไปสู่ทุคติเลยก็ได้ ในชีวิตเรานี่ก็เหลือน้อยมีเวลาเหลือน้อยไปทุกทีทุกทีทุกคนแหละ นะเพราะนั้นต้องคิดเรื่องการ ลดการละการปล่อยการวางการทิ้ง บางสิ่งบางอย่างที่ไม่จำเป็น หรือเป็นอุปสรรคนะต่อ การ มีชีวิตที่ผาสุก รวมไปถึงการจากไปอย่างสงบหรือไปสู่สุคติด้วย นะ นั้นก็ศึกษาเรียนรู้จากต้นไม้ไว้นะ จะได้รู้จักปล่อยรู้จักวางรู้จักทิ้งสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไปมั่ง เพื่อประโยชน์ในระยะยาว เอาเตรียมรับพร อิชิตังปฏิตังตุมหังขอให้ผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้ว อิปะเมวะสมิชตุ จงสำเร็จโดยฉับพลัน สัพเพปุเรนตุสังกัปปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่ จันโทปนารโสยธาเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญ มณีโชติรโสยธาเหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี สัพพิติโยวิวัชชันตุความจันไรทั้งปวงจงบำราศไป สัพพโรโควินัสตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโยอันตรายามีแก่ท่าน สุขีทีฆายุโกภวะ ท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโน ตาโรธรรมวันทันติอายุวันโนสุขังพลัง อายุวันนาสุภาพละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบมีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภาวะตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน ขันตุสัพพเทวตาขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้า นุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระธรรม นุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์สัทธาโสทิภวันตุเต ความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเถิด